มา เถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย หมู่ชาวเมืองมา เบื้องขวานั่งสายรายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม่จันเพลิดเพลว ขวัญ มาแล้ว มาสู่เคียงกลม เกศแก้วหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ที่ไหนจงมา รัดได้ ชยามาคล้องผ้าแพรกระเจ้า
และนี่คือซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบหนู นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน ขอบคุณค่ะ มาเจนต้า มาอีกแล้ว
หมูเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูกินทุกวันเนื้อวัวเนื้อวัวเนื้อวัวรอยติดมันเนื้อปลาเนื้อปลาฮ่าฮ่าติดฟันติดฟันติดฟันแต่ก็ยังอยากกินไก่เนื้อไก่เนื้อไก่เนื้อไก่อร่อยดีเนื้อหมีเนื้อหมีเนื้อหมีอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็กินมันทุกเนื้อแล้วเนี่ยแต่อยากได้อยู่เนื้อเดียว เนื้อคู่ เมื่อไรเราจะเจอสักทีตึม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 ไม่มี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 มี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 เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนอะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันจะเป็นใครจ๊ะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่เป็นเธอได้ไหมอะนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไหมได้ไหมเรามาเป็นเนื้อคู่ แล้วฉันจะหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดที่เธอคนเดียวหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดที่เธอคนเดียวเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนอะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันจะเป็นใครจ๊ะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่เป็นเธอได้ไหมอะนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไหมได้ไหมเรามาเป็นเนื้อคู่
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. 랄리사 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 하늘 위 당당해. 랄리사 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 저들은 날 원해. 랄리사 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 catch me if you can. 랄리사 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 랄리사.
สวัสดีค่ะพี่ไต้ ตูดีใจมากเลยที่ได้รู้จักพี่ไต้นะคะ อยากจะบอกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักพี่ไต้ค่ะ พี่ไต้เป็นคนเก่ง พี่ไต้เป็นคนดีและมีความสามารถค่ะ พี่ไต้เป็น หัวหน้าห้องคลอดที่มีความสามารถมากจริงๆ สามารถนำองค์กรให้ผ่านพ้นเหตุการณ์สำคัญสำคัญมาได้ หลายเหตุการณ์มากจนกระทั่งพี่ไต้ถึงวันที่ต้องเกษียณอายุราชการ ตูเสียดายมากเลย ตูอยากให้พี่ไต้อยู่กับตู แล้วก็อยู่กับน้องๆห้องคลอดอีกนานๆนะคะ แต่ก็ถึงเวลาที่จำเป็น อยากให้พี่ไต้พักผ่อนเยอะๆ ดูแลรักษาสุขภาพ นะคะ ตูและน้องๆห้องคลอดทุกคนรักพี่ไต้นะคะ
สวัสดีค่ะพี่หลี พี่หลีเป็น พี่ที่น่ารักตั้งแต่ตู่เริ่มมาทำงานใหม่ๆเลยค่ะ พี่หลีเป็นตัวอย่างที่ดีของตู่ตั้งแต่เรื่องของการปฏิบัติงาน การเป็นผู้บริหารแล้วก็การใช้ชีวิตส่วนตัว ตู่ประทับใจพี่หลีในเรื่องของการเป็นลูกกตัญญูค่ะ ดูแลแม่ดูแลบุพการีเป็นอย่างดีตลอด ทำร่วมกับการทำงาน ซึ่งไม่บกพร่องสักอย่างหนึ่งทั้งเรื่องของการทำงาน แล้วก็ การดูแลบุพการีค่ะ ตู่ชื่นชมในตัวพี่หลีมาก แล้วก็นิยมในเรื่องของการทำงานค่ะ พี่หลีเป็นพยาบาลที่ดี เป็น เป็นข้าราชการที่ดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่พี่หลีเป็นต้นแบบที่ดีก็คือพี่หลีปฏิบัติงานจนเกษียณอายุราชการ ซึ่งตู่ก็เชื่อมั่นว่าผู้ที่ปฏิบัติงานจนถึงเกษียณอายุราชการนั้น เป็นผู้ที่มีความเสียสละอดทนมุ่งมั่นอย่างที่สุดนะคะ ตู่ก็ให้สัญญากับพี่หลีว่าตู่จะปฏิบัติงานจนเกษียณอายุราชการเช่นกันค่ะ วันนี้ถึงวันที่พี่หลีเกษียณอายุราชการแล้ว ขอให้พี่พี่หลีใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขนะคะ ได้ทำงานที่ตัวเองรัก แล้วก็ได้อยู่กับลูกกับครอบครัวนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาเยี่ยมน้องมั่งนะคะ สวัสดีค่ะพี่หลี
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หลี พี่ไต๊ เดนดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานกับพี่ทั้งสอง พี่เป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดี พี่เป็นหัวหน้าที่ดี พี่ทุ่มเทกับงานมากๆ วันนี้มาถึงก็ใจหายนะคะ ก็ขอให้พี่ทั้งสองมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าลืมและอย่าลืมแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนน้องๆบ้างนะคะ รักนะคะพี่หลี พี่ไต๊ดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ไต๊ ตั้งแต่พี่ไต๊เริ่มลา เริ่มหยุดพักเป็นช่วงๆอ่ะ เอก็เริ่มรู้สึกใจหายมากๆเลยค่ะ ด้วยความคิดถึงพี่ไต๊ พี่สาวที่แสนดี ที่ที่มีแต่ให้ให้ทุกอย่างเลยให้ให้ความช่วยเหลือ ให้การปกป้อง ในทุกเรื่องที่น้องมีปัญหา ก็เอสัญญาว่า อยากร้องไห้ เอจะจดจำพี่ไต๊ในทุกๆเรื่องราวค่ะ ทุกๆรอยยิ้ม ทุกๆเสียงหัวเราะ ทุกๆความสุขและความทุกข์ที่เราเคยมีร่วมกันมานะคะ เอจะจดจำพี่ไต๊ตลอดไปค่ะ รักแล้วก็ห่วงใยพี่ไต๊มากนะคะ ขอพี่ไต๊โชคดีนะคะสำหรับพี่หลี ถึงแม้ว่าพี่หลีจะเพิ่งเข้ามาอยู่กับพวกเราแต่เอก็ดีใจนะคะที่พี่หลีเข้ามา เพราะว่าทุกครั้งที่เอเจอพี่หลีเอรู้สึก รู้สึกอบอุ่นค่ะ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยค่ะน้องเอรักพี่หลีนะคะ ขอพี่หลีโชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่หลีพี่ไต๊เนื่องในวันครบรอบวันเกษียณนะคะ หกสิบ ปีของพี่หลีพี่ไต๊นะคะ วันนี้น้องๆก็มีความรู้สึกอยากมาพูดกับพี่หลีพี่ไต๊นะคะ
ค่ะ พวกเราก็ดีใจนะคะที่พี่สองคนได้เกษียณอายุ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
สวยสดใสวัยเกษียณนะคะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะ ทุกคนรักพี่หลีพี่ไต๊นะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หลี พี่ไต๊ เนื่องจากในวันเกษียณของพี่ทั้งสองนะคะ น้องก็ขอให้พี่มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของน้องๆตลอดไป และจะคิดถึงพี่ตลอดนะคะ รักมากค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หลีพี่ไต๊ เราก็ดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานกับพี่ทั้งสอง แล้วก็ให้พี่ทั้งสองมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหลีคุณไต๊ ในวันเกษียณน้องขอให้ป้าไต๊สุขภาพแข็งแรง รักและเคารพคุณไต๊เสมอคุณหลีด้วยค่ะ
พี่หลีพี่ไต้ หนูก็ดีใจที่พี่เกษียณและก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงและหนูจะรักพี่ทั้งสองคนตลอดไปค่ะ
รักมากค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลี่พี่ไต้ ขอให้พี่ลี่พี่ไต้มีความสุขมากๆนะคะในวัยเกษียณค่ะ
น้องๆทุกคนรักพี่ลี่พี่ไต้นะคะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกับพี่ลี่พี่ไต้นะคะ
รักนะคะพี่หลีพี่ไต้
รักนะคะพี่หลีพี่ไต้ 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 รักนะคะพี่หลีพี่ไต้
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว